จะยังไง ลูกชายฉันอยู่ในสภาพเนี้ย ใครจะรับผิดชอบ
พ่ออย่าไปเอาเรื่องพวกพี่เขาเลยครับ พวกพี่เขารู้จักกับผอ.ผมไม่อยากโดนไล่ออกอ่ะ
<laughs> นี่แกรู้จักไอ้สิทธิ์มันด้วยเหรอ
คือ พวกผมรู้จักผอ.นะครับ แต่ว่าผอ.ไม่รู้จักพวกผมแล้วครับ
อ้าว
ถ้าคุณพี่เรียกผอ.ว่าไอ้ขนาดนี้ คงจะสนิทกันมากใช่ไหมครับ
มันจะไม่สนิทได้ยังไง ก็มันมาขอตังค์ฉันน่ะ สร้างอาคารอเนกประสงค์หลังเนี้ย
ไอ้ปัน แกว่าเขาอำเราเหมือนที่เราอำลูกเขาหรือเปล่าวะ
ตกลงนี่พวกพี่ไม่รู้จักกับผอ.เหรอครับ ถ้างั้นไอ้เรื่องที่บอกผมว่า ถ้าผมไม่เลิกตอแยกับออม จะทำให้พื้นที่ที่ว่างบนตัวผมเต็มไปด้วยสะเก็ดแผลนี่ก็แค่ขู่สินะครับ
จำดีซะเหลือเกินนะ จำได้ทุกเม็ดเชียว
<laughs> นี่แกขู่ลูกฉันด้วยเหรอ
ใจเย็นครับคือว่า น้องโอ๊ตเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะครับคือว่าผมพยายามอธิบายให้น้องเขาฟังว่า รอยแผลตามตัวเนี่ยผมจะหาครีมมารักษาให้
ส่วนเรื่องสะเก็ดแผลเนี่ยผมหมายถึงว่าครีมมันดีนะครับพอทาปุ๊บเนี่ยสะเก็ดแผลหายปั๊บเลยครับ
เก็บครีมไว้ทาสีข้างพวกแกเลย แถไปเรื่อยสีข้างถลอกหมดแล้วเนี่ย น้องสาวแกนี่โชคดีมากนะ ที่ฉันมีคติไม่ทำร้ายผู้หญิง งั้นฉัน จะให้อาจารย์ ไล่น้องแกออกจากที่นี่แล้วกัน
เอ้าพี่ ถึงแค่ไล่ออกก็เกินไปหน่อยนะครับน้องสาวผมไม่ได้ตั้งใจ
นี่ขนาดไม่ตั้งใจ ลูกฉันยังหนักขนาดนี้ แล้วลูกชายฉันมันก็บอกฉันว่า น้องสาวแกเนี่ย ชกมันจนตกจากบันไดมา
แต่ว่า
ไม่ต้องเลยปัน มาถึงขนาดนี้บอกความจริงเข้าไปเลยดีกว่า ว่า มันเป็นเรื่องเศร้าของครอบครัวผมนะครับ คือ จริงๆแล้ว น้องสาวผมก็ติดโรคร้าย ไอ้ปันบอกเข้าไปว่าออมเป็นโรคอะไร
โรค Generalized Tonic Clonic Seizure ครับ ที่ชาวบ้านเรียกว่าโรคลมชักนะครับ ถ้าเขามีอาการเครียดมากๆเนี่ยเขาจะมีอาการชัก
ไม่น่าเลยออม ออมออมออม ออมครับออมพูดไม่ได้ขาดคำชักแล้ว ออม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  ออมอย่าเพิ่งชักออมออมเพื่อนออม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 ทำใจดีๆไว้ออม
นี่วิโรจน์ใช้ฉันมาสอนนายเล่น Facebook ทำไมฮะ
แหมเป็นคนขับรถนายทั้งทีมันก็ต้องเล่นอะไรให้มันสมฐานะนายหน่อยสิครับ
เอาความจริง
ผมจะไว้จีบน้องบานเย็นครับผม ยังไงผมฝาก สมัคร
ไอ้สมัคร Facebook เนี่ยฉันไม่ถนัดอ่ะแต่ถ้าเกิดสมัครใจรักเมียฉันพร้อม
เพิ่งพร้อมเหรอจ๊ะแม่พร้อมตั้งนานแล้วนะ
นะ
ขอโทษครับผม สมัครให้ผมก่อนได้ไหมครับ ผมสัญญาเลยถ้าสมัครปุ๊บผมจะไม่รบกวนนายอีกต่อไปเลยครับผม
อ่ะ ก็ได้ จะใช้ชื่ออะไรอ่ะฮะ
ชื่อมันต้องเอาแบบออกฝรั่งฝรั่งหน่อยครับ ครับ ชื่อ เอ็ดเวิร์ด
เอ็ดเวิร์ดเลยเหรอ
ครับผม เอ็ดเวิร์ด
สอนผมเล่น Facebook หน่อยสิครับ
ฉันไม่ว่างอย่ามายุ่งนะอ๋อกำลังคุยกับแม่อยู่อย่าเล่าเล่าต่อ
น้ำหมงครับ
ฮะ
ผมขอเป็นคือพูดกลางได้ไหมครับ
ได้ ฉันถามว่าแกจะสมัคร Facebook ทำไมวะ
เอาหน้าน้ำหมงถ้าเกิดน้ำหมงสมัคร Facebook ให้ผมแล้วก็สอนผมเล่น Facebook นะผมจะขยันทำงานให้น้ำหมงเพิ่มเป็น2 เท่า
สันติ
สั่นตัว
อะไรวะ ก็ได้เอา แล้วแกจะสมัครชื่ออะไร
มันต้องเป็นชื่อฝรั่งสิครับน้ำหมงครับ เจคอบ
โอ้โห น่าจะกลับมาชื่อตะขบดีกว่ามั้ง เจหุ่นมันไม่ใช่เลยอะแก
นะครับ
เจคอบนะ
ครับ
ไอ้ Facebook เนี่ยนะทำไรก็ต้องใช้หน้าตัวเองเพื่อนใหม่จะได้รู้ว่าเราหน้าตาเป็นยังไง ไอ้นี่แกคิดยังไงมาใช้รูปฝรั่งผมทองเป็นหน้าแกนะฮะ
แหมนายครับดูหน้าผมก็หน้าฝรั่งสิครับเหมือนกันเป๊ะ แต่ไม่สิ ผมหล่อกว่ามันเยอะ
นี่ ไอ้เบิ้ม แกไม่โม้ไปหน่อยหรือว่าแกจบการศึกษาจากออกฟอร์ด แกอยู่เมืองไทยฉันให้แกออกเหล็กแกยังทำไม่สำเร็จเลยไอ้เบิ้ม
เอาหน้านะหมงครับไอ้ของแบบนี้นะมันต้องเรียกร้องความสนใจ
โอ้
น้องจ้าจ๋าค่ะ
ค่ะ
มีคนเข้ามาขอเป็นเพื่อนพี่อีกแล้วค่ะ
โอ้โห ชื่อเอ็ดเวิร์ดกับเจคอบด้วย เสน่ห์แรงนะเนี่ย พี่บานเย็นคะแต่พี่บานเย็นน่ะเลือกที่จะรับหรือไม่รับเป็นเพื่อนเขาก็ได้นะคะ
ไม่รับเป็นเพื่อนแต่รับเป็นแฟนเลยดีกว่าค่ะ
อุ้ย ขอโทษนะครับ
อืม
น้องเยนหลีทักทายมาแล้ว
มาแล้ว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 น้องบรรเจนทักมาใหญ่เลยครับ
มาแล้ว มาแล้ว
ดูสิคะน้องจ้าจ๋าค่ะ
ค่ะ
มีหยอดคำหวานด้วยอ่ะ
พี่บานเย็นคะ
ค่ะ
Facebook ที่เราเห็นแค่ตัวหนังสือนะคะเราไม่ได้เห็นตัวจริงเขาซะหน่อย อย่างเงี้ยเวลาเล่นต้องระวังด้วยนะคะ
โอ้จริงด้วยค่ะถ้างั้นนะคะนัดเจอกันเลยค่ะ ก็น้องจ้าจ๋าบอกเองนี่คะว่ามันเป็นแค่ตัวหนังสือต้องเห็นตัวจริงเขาก่อนนัดเจอทั้งสองคนเลยค่ะ
ออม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 
ทำใจดีออม
ไอ้ปันไอ้ปันคุณไพศาลเขาจะเชื่อเราไหมวะ
ฉันว่าถ้าเขายังไม่เชื่อนะคนให้ออมลงชักกับพื้นแล้ววะ
ออม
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 ออมออม
ออมออมออมทำใจดีไว้ออม
ฉันว่าออมถ้าทางออมประชาการหนักว่ะพาไปโรงพยาบาลเถอะ
ไปไปไป อ้าวเฮ้ยนี่พวกแกจะหนีเหรอ
พ่อพอเถอะครับ อาการออมแย่ขนาดนี้แล้วยังจะเอาอะไรอีกอ่ะ ให้เขาไปโรงพยาบาลเถอะ
ออมออมออม ออมชักได้ไงอ่ะไอโอ๊ตมันทำอะไรออมใช่ไหมไอโอ๊ตเจ๊เจ๊
แกทำอะไรลูกฉัน เฮ้ยมาเอาไอ้เด็กนี่ออกไปนอกออกไปออกไป
ไปปล่อยเว้ย
เจ๊เจ๊นะคะ
อ้าว ไม่ชักกระตุกแล้วเหรอ ไม่ทันแล้ว ฉันกล่าวแล้ว ว่าพวกแกเนี่ยต้องรวมหัวกันมาโกหกฉัน เรื่องทำร้ายลูกชายฉันเนี่ยยังไม่เคลียร์ นี่ยังจะหนีอีก ฉันบอกไว้แล้วใช่ไหม ว่าเรื่องลูกชายฉันเนี่ย ต้องมีคนรับผิดชอบ ครู ประสิทธิ์ให้ไล่เด็กสองคนนี้ออก
เฮ้ย
แม่นึกว่าใช่เสียใจด้วยนะน้องสเปคพี่ต้องดังแบบแมบ ไม่ดี น้ำบานเย็นจ้ะ ท่าดีนะแต่ดูเตี้ยวะ น้ำบานเย็นจ้ะ ยังเตี้ยไปอีกนะ บานเย็นครับผม ว่าจะเตี้ยไปหน่อยนะ น้ำบานจะนี่ระยะนี้เลยพอดีเป๊ะ
พอดี เตี้ยแล้วไม่เจียมสังขาร
เอ้านึกว่าใครสวัสดีครับอาตุ่มชลิต
สบายใจได้ลูกเว้ย นี่ อึ้งดิอึ้ง ทึ่งในความหล่อของฉันใช่ไหม
เดี๋ยวลืมสังเกตที่ถามหน่อยได้ไหมไอ้โรด ไอ้ก๊อกน้ำบ้านแกนี่มีปัญหาหรือเปล่าวะเวลาน้ำไหลออกมาปุ๊บนี่สนิมมันถึงได้ติดหัวแกออกมาอย่างเงี้ย
เออสงสัยจะจริงว่ากลิ่นมันทะแม่งทะแม่งไอ้บ้า ฉันไปกัดสีผมมาไม่ทันสมัยเลย
ไปกัดสีผมมา กัดเจ็บปะวะ
ก็พอทนได้จะทนไม่ได้กับคำพูดแกนี่
หยุดเลย เอาความขี้เหร่มึงออกไปไกลๆกูเลย
ว้าย และแกมาทำอะไรที่นี่ฮะไอเห็บหมา
โอ้โหว่าใครเห็บหมา
แกนั่นแหละ
โอ้โหปากนี้ไอ้จิ้งเหลนทรงเครื่อง ฉันจะบอกให้นะเว้ย ที่ฉันมาน่ะ <laughs> เดี๋ยวแกก็รู้ <laughs> แล้วแกล่ะ แกมาทำไมวะไอ้แห้ง
หา ฉันจะมาทำไมเหรอ เดี๋ยวแกก็รู้
เดี๋ยวแกก็รู้เหมือนกัน
ให้ทำไมไม่เอา พี่สองคนเนี่ยขยับไปยืนไกลๆหน่อยได้ไหมวันนี้เยลลีมีนัด ต้องเป็นคนนี้แน่ๆเลย Hi เอ็ดเวิร์ด
No.
ไม่ใช่ ถ้างั้นต้องเป็น Hi เจคอบ
No.
เจคอบก็ไม่ใช่ เอ็ดเวิร์ดก็ไม่ใช่ ถ้างั้นคุณเป็นใครเนี่ย
I
ฮะ
เป็นตุ๊ด ไม่เคยเห็นหรือไง ฝรั่งเป็นตุ๊ด
ฝรั่งเป็นตุ๊ด
โอ้ย
ตีตูดแตก
แม่ เกิดมาเตี้ย น้องบรรเย็นครับผม
เฮ้ย เอ้ย น้องมันเย็น นัดใครไว้หรือครับ
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่สองคนน่ะ
อันนั้น แน่ใจเหรอจ๊ะ Hi เยลี I am Jacob
เฮ้ย ยาลี I am Edward
อย่าบอกนะว่าพวกพี่สองคน จริงอย่างที่คุณจ้าจ๋าบอกเลยอะ ไอ้เฟซบุ๊กเนี่ยทำให้เรารู้แค่ตัวหนังสือแต่ไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา โอ้ยดูสิเนี่ยเสียดายค่าเช่าชุดจังเลยโอ้ย
โอ้ยน้องบานเย็นบานเย็น
ไม่ต้องมาเย็นเย็นลีเว้ยไม่ใช่มาเย็น
บานเย็นรอด้วยไม่ตอหม้อจ๋ารอด้วย อย่าไป เฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะอย่าแย่งของฉันบานเย็น